ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ คันนี้เป็น Toyota Fortuner 2.4V รถปี 2016.17 นะคะ เป็นตัวขับ 2 ที่จะบอกว่าหล่อมากๆ ราคาดีสุดๆ วันนี้จบสดได้ที่ 759,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 12,000 กับอีก 700 บาทนะคะ ถ้าใครตามหาอยู่จะบอกว่านี่แหละ คุณเจอแล้วนะ Fortuner 2.4 ราคาดีๆ แบบนี้นะคะ ออกรถวันนี้นะคะ จบเพียง 999 บาท แต่ถ้าบอกว่ามาจากช่องทาง YouTube นะคะ เราให้คุณออกรถกันแบบ 0 บาท ฟรีค่าดำเนินการ ค่าจัด ค่าโอน ฟรีภาษีพรบขัดเคลือบสี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้หมดทุกอย่างเลยนะคะสำหรับคนที่อยู่ไกลต่างจังหวัดจะซื้อสดเทิร์นรถหรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็ดูแลให้ได้หมดนะคะ เรายังมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ นี่คือ Fortuner 2.4V นะคะ ปี 2016.17 กระจังหน้าเท่ๆ รถสีดำฉ่ำๆแบบนี้เลยทุกคนค่ะ ได้ไฟหน้า bi-beam LED ตัดหมอกมาให้ครบชุดนะคะ ในส่วนของล้อนะคะได้ล้อเดิมพร้อมยางคุณภาพดีๆ มิชลินจัดไว้ให้ 1 ชุดขอบ 18 ค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวปลายกระจก LED แบบนี้ มือจับโครเมียม เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ นี่คือ Fortuner 2.4V นะคะ เข้าใหม่เลยสีดำฉ่ำๆแบบนี้นะคะ กล้องหลังมีให้ ด้านหลังคิ้วโครเมียม front Fortuner ก็มีมาให้ด้วยนะคะ นี่ประตูท้ายเปิดปิดระบบไฟฟ้านะคะ แตะปุ่มไฟกระพริบปั๊บยืนออกมาได้เลยเนาะข้างนอกเพื่อจะให้ประตูได้เปิดขึ้นแบบ smooth แบบนี้นะคะ ใช้งานกันง่ายๆ สบายๆเลยนะคะ นี่สำหรับภายในนะคะ ได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างประมาณหนึ่งนะคะ เบาะพับลงไปได้ วางของด้านบนเบาะได้ ถ้าเพื่อนๆอยากวางของที่สูงหน่อย พับเบาะซ้ายขวาได้เลยนะคะ ทั้ง 7 ที่นั่งเป็นเบาะสีน้ำตาล เบาะหนังแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ นี่ช่องแอร์มีให้ทั่วถึง มีไฟหน้าเก๋ง กลางเก๋ง ท้ายเก๋งมีให้ครบเลยนะ รถทุกคันคัดคุณภาพนะคะ ไม่มีชน เปลี่ยนเครื่อง จมน้ำใด ๆ ให้เพื่อนต้องกังวลใจค่ะ วันนี้ก็จบกันได้นะคะ0 บาทนะคะ วันนี้ออกรถกันนะ มาดูกันนะคะสำหรับภายในนี่ให้ดูเลย ชุดเบาะสีน้ำตาลฉ่ำๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ มี power outlet นะคะ เตาเสียบปลั๊กไฟ ปรับแรงลมตรงนี้ได้เลย เพดานสะอาดสะอ้านด้วยนะจ๊ะ บรรยากาศภายในก็หอมสดชื่น เย็นสบายนะคะปะเดี๋ยวเรามาชมกันสำหรับโซนของด้านหน้ากันบ้างค่ะ สำหรับด้านหน้านะคะ ได้ชุดเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางเป็นเบาะหนังสวยๆ แบบนี้เลยเห็นไหม นี่นะจ๊ะ พวงมาลัยตกแต่งลายไม้ด้วยนะคะ ได้ Paddle Shift นะคะมาให้รับสายวางสาย speaker ได้ และคันนี้ให้ดูกันนะคะ รถปี 16.17 ไมล์วิ่งไป140,000เท่านั้นเอง จอตรงกลางเป็นจอ touchscreen กล้องหลังมองจากจอตรงนี้ได้เลย เข้าเชื่อมต่อ touchscreen ได้ทุกระบบนะคะ แอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอลด้วยทุกคนคะปรับใช้งานง่ายๆ แรงลมอุณหภูมิทิศทางได้หมดเลยนะคะ ช่องเสียบสาย USB AUX อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ นี่ให้ดูลายไม้สวยๆนะคะ ที่วางแก้วเท่ๆ Eco Mode Power Mode นะคะ ทุกอย่างคือเป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner รถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะประวัติดีๆ จะบอกว่าคันนี้เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้อีกคันด้วยนะคะ ดูแลแบบนี้ให้ทุกคันนะคะ รับประกันว่ารถนะคะ พร้อมใช้งานคัดคุณภาพมาให้นะจ๊ะ และนี่ก็คือ Fortuner 2.4 ปี 2016.17 นะคะ แถมยางใหม่ไปให้แล้วจ้ะ วันนี้นะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ต้องทำยังไง ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลย อย่าลืมแคปหน้าจอ หรือบอกว่ามาจาก YouTube ด้วยนะ ออกรถวันนี้ไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทค่ะสำหรับโปรโมชั่นสิ้นปี ออกรถวันนี้ขับฟรีผ่อนอีกทีปีหน้าเลยเด้อ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ อยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้าง พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ